ก็สวัสดีครับ CardsmanReport นะครับ โอ้โห เสียง สภาพเพิ่งตื่นนะ ก็โอเคครับ เมื่อคืนบอลพรีเมียร์ลีกครับ มีผลต่างๆนานาตามนี้เลยฮะเช่นเคย วันนี้กลับมาแล้วครับ ซึ่งเรามาโฟกัสกันที่คู่ของแมนยูนะครับ เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ ไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะแมนยูทำให้คู่แข่งนะครับ มีโอกาสยิงมากถึง สามสิบเอ็ด ครั้งนะฮะ ซึ่งแมนยูยิงไป สิบเอ็ด ครั้งครับเป็น หนึ่ง ประตู คู่แข่ง สามสิบเอ็ด ครั้งเป็น หนึ่ง ประตูนะฮะ งงไม่เข้าใจไม่เข้าใจนะว่าแมนยูทำไมต้องกลายเป็นทีมที่โดนยิงมากๆอย่างเงี้ยทุกครั้งครับ คู่แข่งสามารถช็อตได้เยอะขนาดนี้เกิน ยี่สิบ ซึ่งแบบนี้ สามสิบเอ็ด ครั้งด้วยซ้ำเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ในบ้านของเบรนท์ฟอร์ด แล้วก็แมนยูได้หนึ่งประตูจากเมสันเมาท์นาทีที่ เก้าสิบห้า นะครับ แล้วก็เหมือนจะจบนะครับ แต่เบรนท์ฟอร์ดโดยไอเจอร์นะครับ มาทำประตูในนาทีที่ เก้าสิบแปด ทำให้จบเกมเสมอไป หนึ่งหนึ่ง นะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกครับ เช่นเคยครับ เล่นสไตล์ทีมรองเช่นเคย ให้คู่แข่งบุกบุกบุกแล้วก็สวนนะครับทำไมไม่เข้าใจนะ ดูจาก stat ตามนี้ได้เลยนะครับ นี่คือ stat หลังเกมที่ออกมานะครับเบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมที่วันนี้นะครับ ใช้คำว่าโชคร้ายสิ้นเปลืองมากนะครับ ทั้งเสาทั้งคานนะครับ ถ้าไม่งั้นน่าจะมีแบบพุ่งตรงนะสามสี่ศูนย์น่ะ ถ้าไม่มีเสามีคานน่ะนะครับไหนจะเป็นเซฟของโอนาน่าอีกนะฮะยับแน่นอน ถ้าวันนี้โชคเข้าข้างเบรนท์ฟอร์ดยับแน่นอนครับ โอกาสยิงเยอะมากนะฮะ ก็มาดูกันต่อครับว่าสภาพนะครับของแมนยูอาจจะเหมือนปีที่แล้วก็ได้ หลังจากชนะแดงเดือดกลับมานะฮะ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนเหมือนเดิมนะครับ สภาพดีเหมือนเดิมนะก็ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อครับ บ๊ายบาย